สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML-Solar นะครับมีคลิปรีวิวดีๆนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับถึงกลางเดือนมิถุนายนนะครับเดือน หก ของปี สองห้าหกห้า นะครับทั้งหมดมี สิบสาม รุ่นนะครับมีทั้งรุ่นที่เป็นไฟถนนนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับทุกรุ่นเป็นรุ่นที่ขายดีของทางร้านแล้วก็เป็นแบรนด์ MODI XML นะครับที่เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเฉพาะช่วงกลางเดือนนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละรุ่นนะครับมีรุ่นไหนที่จัดโปรโมชั่นอยู่บ้างแล้วก็รุ่นไหนที่ลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็ inbox มาทางร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับทั้งหมด สิบสาม รุ่นนะครับก็จะแบ่งเป็นประเภทไฟถนนแล้วก็เป็นสปอตไลท์นะครับหลักๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวไฟถนนกันก่อนนะครับรุ่นแรกนะครับจะมีแปะป้ายราคาอยู่เป็นราคาใหม่นะครับราคาเดิม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แบบแผงแยกนะครับเวลาใช้งานแล้วก็เสียบสายแผงเข้ากับตัวโคมไฟก็จะติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับในลักษณะนี้ตัวนี้นะครับราคาเดิม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่ชอบเป็นตัวลักษณะแผงแยกนะครับไฟเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเองทุกวันนะครับสำหรับรุ่นตัวนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูตัวเป็นแสงเหลืองกันบ้างนะครับปกติโปรโมชั่นแสงเหลืองเนี่ยเราไม่ค่อยมีจัดนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับเราก็มีจัดทั้งสองไซส์เลยนะครับทั้งไซส์สองร้อยวัตต์แล้วก็ไซส์สามร้อยวัตต์นะครับเป็นไซส์รุ่นตัว เอส แอล ที นะครับสิบแปดนะครับเป็นรุ่น สองพันยี่สิบ ที่ขายดีนะครับสามารถติดตั้งที่ความสูงได้ตั้งแต่ สี่ เมตร แล้วก็ ห้า เมตรตามไซส์นะครับสองร้อย วัตต์แล้วก็ สามร้อย วัตต์นะครับจากเดิมราคานะครับปกติตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับจาก พัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้รับประกันหนึ่งปีทุกตัวเลยนะครับสำหรับตัวเจ้าตัวไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับต่อไปมาดู body สีทองนะครับ body สีทองขายดีมากนะครับสำหรับหน้างานที่เป็นวัดหรือว่า หน้างานที่เป็น luxury หน่อยนะครับเราสามารถยึดติดกับตัวผนังในลักษณะนี้หรือประกบเสาก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ไซส์สองร้อยวัตต์แล้วก็สามร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นแสงสีเหลืองเหมือนกันเราสามารถเลือกได้ทั้ง body สีเทาแล้วก็ body สีทองนะครับราคาปกติเจ้าตัวนี้นะครับก่อนลดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าเก้านะครับราคาใหม่เหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาถูกลงพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นโปรโมชั่นแค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อมาครับรุ่นต่อมาเป็นรุ่นใหม่นะครับมีทั้งไซส์เล็กนะครับเป็นไซส์หนึ่งร้อยวัตต์แล้วก็ไซส์ใหญ่สองร้อยวัตต์นะครับเป็นแสงสีขาวนะครับความพิเศษของเจ้าตัวรุ่นนี้ก็คือราคาเขาย่อมเยามากๆนะครับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทจากเดิม หนึ่งพันเก้าสิบ บาทตอนนี้ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่ง ปี ติดตั้งที่ความสูงสำหรับเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับ ประมาณ สามถึงสามจุดห้า เมตรได้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวใหญ่ สองร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ ติดตั้งถึง สี่ เมตร ถึง สี่จุดห้า เมตร ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้มีระบบ Motion Sensor นะครับ สามารถลดระดับความสว่างอัตโนมัติเมื่อไม่มีคนเดินผ่านนะครับ สำหรับใครที่ชอบ Motion Sensor ก็สามารถดูเจ้าตัวนี้ไปได้ แล้วก็ตัวสินค้านะครับ ราคาถูกลงเยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นโมเดลนี้นะครับ โอเค นอกจากเจ้าตัวไฟที่เป็น Motion Sensor แสงสีขาวตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว ตัวรุ่น ห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ จากเดิมเนี่ย แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ผมกดเปิดปุ๊บ สังเกตไฟดับทันที เพราะว่าเป็นระบบ Motion Sensor แล้วก็เป็นอัตโนมัติในตัวด้วยนะครับ คือเวลาแผงเจอแสงนะครับ ไฟเขาก็จะดับในตอนกลางวัน ตอนคืนท้องฟ้ามืดไฟก็จะติดเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาแผ่นมาปิดให้ดู อ่า ทุกตัวก็จะเป็นระบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ไฟก็จะติดเองในลักษณะนี้ ตัวนี้ก็ติดตั้งที่ความสูงไม่เกิน สามจุดห้า เมตรได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมวดอื่นๆกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวหมวดไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์แล้วก็เป็นไฟเพดานนะครับ มีไฟเพดานจัดโปรโมชั่นอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากๆนะครับ เป็นไฟลักษณะเหมือนเป็นไฟ high bay นะครับ ผมลองหยิบลงมาให้ดูเลยดีกว่า อ่า จานใหญ่มากนะครับ อุ้ย ตัวนี้ก็ห้อยลงมานะครับ ติดที่ ใต้โรงจอดรถโกดังก็ได้นะครับ เป็นไฟอัตโนมัตินะครับ ติดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับ ตัวนี้จุดเด่นเขาอยู่ที่ตัววัสดุนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็จานมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่ แสงสว่างทั่ว แล้วก็กว้างจริงๆนะครับ ตัวนี้ทางร้าน XML-Solar เองก็ใช้อยู่หน้าร้านนะครับ เราติดตั้งใช้อยู่หน้าร้านเองด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับทำงานอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด แต่ตัวไฟตัวนี้นะครับจะสำรองไฟได้อยู่ได้ หก ชั่วโมงต่อเนื่อง ถ้าไฟดับสามารถกดเปิดใหม่ได้นะครับ เป็นระบบอัตโนมัติโดยการตัดไฟเองของเขานะครับ โอเค ตัวนี้ปกติราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นเหลืออยู่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่ง ปี จะได้แผงใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ ในชุด แล้วก็เจ้าตัวจานตัวนี้นะครับ ติดตั้งใช้งานง่าย สายยาวนะครับ รวมสายแผงแล้วก็สายโคมเนี่ย เกือบเกือบสิบเมตรเลยนะครับ เราก็สามารถติดตั้ง ในที่ร่มนะครับ แล้วก็ตัวแผงเนี่ยติดตั้ง outdoor บนหลังคาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อมากัน อ่า ขอ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค รุ่นต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว สปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมมาใกล้ๆหน่อย สปอตไลท์จะเป็นรุ่น สปอตไลท์ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ให้ราคาให้ดูราคากันจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคา สี่ร้อย วัตต์นะครับ แสงสีทองเนี่ยปกติ ตัวนี้เราจะขายอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลือ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดแสงให้ดู ตัวนี้เป็นแสงเหลือง warm white นะครับ ติดส่อง ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นกลุ่มที่เอาไปส่องเจดีย์ส่องโบสถ์ส่องกุฏินะครับส่องที่วัด เพราะว่า body เขาเนี่ยเป็นสีทองทั้งตัวเลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่พ่นมาจากโรงงานนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวเขาเนี่ยทนนะครับ ตัวสีเนี่ยจะไม่ลอกแล้วก็จะไม่ซีดง่ายนะครับ เพราะว่าฉีดพ่นมาจากโรงงานโดยเฉพาะ แล้วก็เป็นแสงสีเหลือง warm white ก็เหมาะสำหรับติดตั้งส่องในจุดที่เราต้องการแสงที่เป็นแสงลักษณะ warm white นะครับ แล้วก็ body เนี่ยกลมกลืนไปกับตัววัดด้วยนั่นเองนะครับ แต่สำหรับตามบ้านทั่วไปที่ต้องการแสงจ้าหน่อยนะครับ ส่องสนามหน้าบ้านหลังบ้านส่องโรงจอดรถห้องเก็บของข้างบ้านหลังบ้านนะครับ เป็นแสงสีขาวทั่วไปก็สามารถใช้รุ่นตัวนี้ได้ เป็น สี่ร้อย วัตต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ body size เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันที่ body เขาเป็นสีดำแล้วก็เป็นแสงสีขาวนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ standard ขายดีของทางร้านนะครับ ส่องโกดังก็ได้ห้องเก็บของก็ได้นะครับ ไฟติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด มีรีโมทสามารถลดระดับความสว่างได้ ห้า ระดับนะครับ รับแดดทั้งวันอยู่ได้ถึงเช้า ปกติตัวนี้เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลือ สามพันห้าสิบ บาทนะครับ ปกติประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันหกร้อย นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลดถูกที่สุดนะครับ เหลือ สามพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้แผงใหญ่ๆไปเลยนะครับ หนึ่งแผงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมลองดูไซส์แผงซิ ไซส์แผงขนาดเท่าไหร่ ไซส์แผงเป็นไซส์ สามสิบห้า วัตต์นะครับ เป็นไซส์ สามสิบห้า วัตต์ในชุดเลยนะครับ ได้แผงใหญ่ๆแบบนี้เลย อ่า ต่อมาเรามาดูตัว สี่ร้อย วัตต์เหมือนกัน เป็น body สีดำเหมือนกันนะครับ แต่เป็นแสงสีเหลือง warm white นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบ body สีทองก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับ ผมลองเปิดแสงให้ดูนะครับ สว่างนะครับ แล้วก็ได้แผงใหญ่ๆเหมือนกันนะครับผม โอเค สายในชุดจะยาวประมาณ สอง เมตร สามารถเลือกซื้อสายขยายต่อเพิ่มได้นะครับ ทางร้านมีแยกขายสายขยายเพิ่มนะครับ นอกจากเจ้าตัว สี่ร้อย วัตต์ทั้ง สาม แบบนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัว สองร้อย วัตต์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในช่วงโปรโมชั่นที่แล้วนะครับ ทางร้านก็เลยเอามาจัดโปรต่อนะครับ แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาท กดเปิดครั้งแรกครั้งเดียวปุ่มสีแดงแล้วก็เสียบสายแผงเข้ากับโคม ไฟติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับ เป็นไซส์ standard มาตรฐานอีกไซส์หนึ่งนะครับ ที่เหมาะติดตั้งตามบ้านนะครับ ส่องโรงจอดรถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวนะครับที่ทางร้านจัดนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม รุ่นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับ สนใจอย่าลืมนะครับทักแชททางร้านมาได้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับ คอมเมนต์ YouTube นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อทางร้านได้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม Channel ของเรา เดี๋ยวมีโปรโมชั่นใหม่ๆ มีสินค้าใหม่ๆ ทางร้านจะมาอัปเดตให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ